เข้าไปแล้วทำไม
ไม่ยังกี่บัน
โอ้นั่นนั่นนั่นโอ้เราเฮียเราบ่มีฝา
เฮ้ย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 
ที่มันมีฝา
หัวอยู่บังหนึ่ง อด โอ้ยจะมาตั้งเอกฮามาจากไหนดอกมันนี่ เมื่อแรกแบบพี่น้องเอ้ยผมว่าจะเคยเห็นเลยมันเป็นจังสีถึงหัวนางเอกนี่
ไอ้อุ้ย
อุ้ยแม่มึง
หนูรู้รู้
เอกขูรูปูดอยู่บัน มี นี่บ่เบื้องหลังความสวยงามมันเป็นจังสีบ่ แม
เป็นจะตามมานำเลย่ ไปเป็นจะตามมานำเลย
ห่วย หันเห็นเด็กๆไปถอดไว้เยอะน้ำมันเต้นเด็กๆบ่มีไฟนี่กูก็แลนอยู่เด้อจังสิ โอ
สวยอยู่ดี
้ ยก็สวยล่ะแต่ว่า
มันก็สวยอยู่
โอ้ยเนาะ ก็ได้กันปลดออกกูรู้จังสิเนาะ ครับก็ไปปลดอยู่เต้นดีๆล่ะตัวนักปานนั้นที่หัวก็ได้
หนักอยู่ดีไอ้
เมื่อผมอีหลีกวันต้นพร้าวบัดนี้
อย่าหัวควันหนูนะแม่
ซี่แกงแงงอยู่กับมันงาเผา ซุ่มอยู่ข้างทะเลเขาว่าปาน
ฟิล์ม เคลียร์ดูมึงเคลียร์ผูดูฟิล์ม
บ่ต้องเคลียร์กับไผดอก อุ่นโอ้พอเราจมเมียจมลานแล้วเนาะมึงเงยหน้าผากขึ้น มึงในฟิล์มมึงก็หนึ่งนางหัวใหญ่จะว่า มันมันมันหลุดออกเหมือนเราเตียนเส้นผมนี่
หัวลกหัวหลอนไปแล้วล่ะ
โอ้ยกระดิตึงครับปวดดอก ยี่จังไรก็ได้ดอกลาเอ้ย มาใส่กันไหนโอ้ยเงินเฮีย เอาโอ้ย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 
เฮ้ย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 
แม่มึงข้างในเปียงสิทธิ์ดิ อุ้ยอุ้ยมันคือโคมไฟแจงกะเลียแท้ แม่มึง เดี๋ยวทำไมพ่อพี่ โอ้โอ้ปกติเป็นยังสีเนาะ เอ้ยจังสีกับงามเลยเหรอแพ้วคือพ่อใส่เกิดไปรวด
ลูกสวยอยู่แล้วค่ะ
ฮะ
ลูกสวยอยู่แล้ว ใส่
ก็สวยอยู่ ผมแท้ป่ะนี่แหละ
ของแท้ค่ะ
แม่คะขอทางหน่อยค่ะแม่
จานลูกไปลูกไป
อายหนู
พ่อขาทำไมแม่หนูหุ่นแบบนี้
อาย ดูนะแพรวสิลูก นึกว่าต้นนึกว่าต้นพร้าวนี่
อายอ่อน
ถอดออกแล้วเนี่ย
ไม่อายอ่อนซ้อนผมแท้หนูว่าสันเนาะ
ผมเท่
ผมแท้มัน
ผมเท่
ผมแท้
เออ
ถอยขึ้นหัวหลบ
เอา
พี่แพรต้องตัดไฟตรงนี้ไปใส่หัวให้
ทำไมต้องตัดล่ะหนู
ปากเป็นเป็นปากเราแวะแวะ
พ่อ
เนาะปากเป็น
เป็นเป็น
พ่อจ๋าวันนี้ลูกไปกับพ่อนะครับ
ก็เป็นคือพอค่ะ
ครับ
เป็นยังคือพอปะนั่น
พ่อนอนที่ไหนครับ
พ่อก็นอนทุกที่นั่นแหละ ลาตัวเยี่ยไปหาถอดต้นหนาแฟนคลับดู
หนู <coughs> น้องไอ
เดี๋ยว
เงินทิปหนูให้ย่าแล้วนะ
ยายเพื่อนเห็นเด้อล่ะ
ไอ้
ฮะ
หนูยอมให้พี่พูดให้หนูตอนนี้
อ้าวอะไรอีกคน
เอา
ถ้าปิดวงนะหนูไปศัลยกรรม
มึงไอ้มึงใจพอดีมันจะไป
ที่เกาหลีนะ
โอ้ยกลับไปที่กันนั่นละแพ้ว
เก็บ
ไอ้สิเป็นอย่างไอ้รอดิ
นั่นอีนี่น้ำเต็มแก้วนี่มาบอกว่าได้ดิ ไอ้เบ้ายังกระเทียงสอดสอดสอดไปค้ำไปค้ำ
ไม่ได้เถียงไอ้แต่ว่า
พี่แพรว
อ่า
อยากให้พ่อไปทำเลยเดี๋ยวพ่อไปทำแล้วก่อน
โอ้ยอย่าซื่อๆเนี่ยโอ้ย แม่ยังอีก โอ้ย
เมียแล้วเนี่ย้
โอ ยแม่นางอัตหะเทวี เจ้ามานั่งอยู่ตรงนี้ได้เยี่ยงไร
ไอ้
ถ้ารัก
ตั้งหัวไอ้ยังใส่จนพอเกือบติดพอดีเลยเก็บ
หัวของคนอื่นมาใส่
โอ้มามิชิยาอันนี้สิยา
อุ้ยนักนะ
หนักหนักหนักแม่จะได้ไปเอาหัวพ่อมาใส่ดินเนาะ อาเขียดกับใส่บ่ได้ที่หัวเขียดง่ายโพด
กู
อีพ่อใส่ได้
ระวังดีๆนะลูก
ใช่อะ
โอ้ไงหลังไงหลังไงหลัง
แล้วย่าจะไปเก็บดอก
แนะนำ เอายังไงทำยังไง
ก็วางไว้สิคะ
เอาวางไว้เหมือนหนูเอาออก
โอ้ยจะมีแต่เบแต่พูดติงตองมานั่งเอกก็ได้ จะนั่งเอกหน่อยถึงนั่งเอกไง
บูลลี่หนูทุกสิ่งทุกอย่างทุกวันเนี้ย
ไอ้
ที่เจอเลย
อยากก็มาแม่ก็ได้แพ้ว
บูลลี่หนูทุกสิ่งทุกอย่าง
มึงรู้เดี๋ยวกูยิงคู่อย่างเลยเหรอ แต่ว่าเคยบุรีน้องจะเทียดอก
หล่อ
เออ
ไอ้นก
ไม่ยัง
แต่ว่าไอ้กัน ที่ที่เบล
เพียบเพียบเดี๋ยวเดี๋ยว ก้อนเสียวอย่างเสกจากของตอนนี้ด้วยหนู
ไม่ค่ะ
เธอสิมาตีฟ้าลาอหย่าง ฟ้าลางูจงอางอหย่างอยู่นี่ ปันนี้เอาเอาพี่น้องเบื้องไงควันอันนี้ออกบันพี่น้องเบื้องเบื้องหลังเด้อ
เบิ้งเจ้าของนะคะไอาย ที่แม่เบลบีบีแม่เบลอะ แม่อยู่โพสอะ คือแตกต่างกันนะคะแต่
อันนั้นมันเป็นเพราะกล้องนะแพลว
ไม่ค่ะ
หนู หนู เอาทำไมหนูหนูล้อรถเหรอ
มันต่างกันอีหลี
จักรยานเหรอ จักรยานเด็กเล่นเหรอ
อยากให้ไอ้นกไปเฮ็ดหน้าคือยายแพรว
อ่ะ
ยายแพรวเฮ็ดหน้าคืออ้าย
สลับกันเนาะ
รับกัน
โอ้มันจะเป็นแพ้วยากแพ้วก็จะเป็นอายยากอยู่ดิ
ปีหลังก็ไป ปีหลังก็ไปเปลี่ยนใหม่สิ
สวยแล้ว
แพ้วโอ้ยเนาะ
เห็นว่าไอเห็นว่าแม่บอกว่าหนูสวยแล้ว
สวยแล้วไม่ต้องไปนะเกาหลี
แม่อย่าไปฉีดยาน้อง เอาเฮ็ดเฮ็ดเด็กกันเฮ็ดเด็กกันให้มันงาม เออเฮ็ดเด็กกันงามดอกหนาเขางามเนาะสู โอ้ยส่งโอ้
พี่แพรวสวยสวย
พี่สวยใช่ไหมอาย
ทรงผม ทรงผมพี่แพรวเหมือนตกบ่อกาวอ่ะลูก
สวยมากเลยค่ะพ่อ
มาดูขนตาอายเลย
พี่แพรวสวยมาก
โอ้ไปใส่อย่างมาอีกเนาะเนี่ยกระไดเนาะ ใส่บังดู คือล่าบูบูเทลูก
ไปเถอะ
เออ